อ่ะเดินมาใกล้
พอยัง
ๆโอเค ถ่ายวิดีโอนะ โอเค เต้นด้วยเดี๋ยวเต้นด้วย
ไอ้ก็บอกไม่ให้เต้นไอ้ข้าวกว้างขวานตด
อุ้ยเรือมาแล้วดูเรือมาอีกแล้วจีน่าดูเด้อ นู่นนู่นนู่นระวังตกนะอย่าอย่าไปใกล้ๆมากนะ จับด้วยจับไว้จับไว้เห็นเรือไหมเห็นเรือไหม เห็นเรือไหมนู่น
ปีบแล้วก็ปีบ ไม่สาว
จีน่าเขาขับเรือมาอีกแล้วเห็นป่ะ
อี
หืม
ทำไม
น้ำลายใคร น้ำลายจีน่าเหรอ อย่าไปบ้วน
เดี๋ยวค่ะ
โอ้ดูเรือเต็มเลย เรือน้ำดูดู อ่ะมาแล้วจีน่าจีน่ามาดูนี่เร็ว มาดูมาดูคุณลุงเอาเอามาให้แล้วคุณลุงเอามาให้แล้วคุณลุงเอาอะไรมาให้ดูดิ ดูดิคุณลุงเอาอะไรมาให้หนุนน่ากินไหมเนี่ย โอ้โหเป็นไงล่ะ น่ากินไหม ดูสิ โอ้โห น่ากินจัง น่ากินไหมมาดูสีเลย เดี๋ยวรอเป่าก่อนมาม่าเป่าให้หน่อยอ่ากินได้เลย
กินเลยกิน
ร้อนไหม จีน่าเป่าเองก็ได้
ไม่อิ่มแล้ว
โอ้โหวันนี้
กินไข่ตุ๋น
กินไข่ตุ๋นด้วย ทั้ง
กินไข่ตุ๋นจะหมด กินสปาเกตตี้หมด เบื่อแล้วไม่อยากฉันอิ่มแล้ว ป๊าป๊าชอบกินผักไหม
ชอบค่ะ หวาย
อะ
อ่ะมามามา อืมมา
แล้วไข่เจียวกับไข่แล้วก็
อ่ะอ่ะได้ อืมอืมจีน่ากินด้วยดิ แตงกวา
แล้วก็ดูดนมไป
ไม่เอา <laughs> นมให้หมามากิน มาอร่อยมากนะ เดี๋ยว
แล้วแตงกวาด้วย